สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการเชื่อมต่อมือถือนะครับ ที่เป็นมือถือที่เป็นระบบปฏิบัติการ Android นะฮะเข้าสู่ทีวีของ altron นะครับ ตัวที่ผมจะสาธิตวันนี้ก็คือจะเป็นตัว altron นะฮะที่เป็นรุ่น 3905 นะครับ 3905 3902 4302 สามารถใช้ได้หมดเลยครับ ที่เป็น Android 7.1 หรืออาจจะไม่ใช่โมเดลที่ผมพูดมาก็ได้นะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นที่เป็นAndroid เวอร์ชัน7.1 นะ 7.1 นะครับ วิธีเช็คนะฮะ ว่า Android เป็น 7.1 ยังไง interface ของหน้าจอของ altron ก็จะประมาณนี้ครับ 7.1 หรืออีกวิธีหนึ่งคือเราเข้าไปที่ตั้งค่า setting ตัวนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ แล้วเข้าไปที่ข้อมูลระบบ มันก็จะบอกว่า Android 7.1 ทีนี้ตัวของ altron อ่ะ มันจะมีตัวฟังก์ชันที่สำหรับเชื่อมต่อมือถือ Android ก็คือตัวนี้ครับ Screen Mirroring นะฮะ อันนี้สำหรับเชื่อมต่อมือถือตัวที่เป็น Android ขึ้นสู่หน้าจอ แต่ถ้าเป็น iMirror ก็คือจะเป็นลักษณะของ iPhone แต่ถ้าเป็น eShare เป็นลักษณะแอป eShare แอปชนแอป โหลดแอป eShare ใส่มือถือแล้วใช้ Wi-Fi วงเดียวกัน ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ส่วน eShare เนี่ยสำหรับAndroid iMirror สำหรับ iPhone ก็จะมีทั้ง 3 ตัวเนี่ย support ตัวของลูกค้าให้อยู่ ผมก็จะสาธิตตัวนี้ก็คือจะเป็นมือถือที่เป็น Android แล้วกันให้ดูนะครับวันนี้ อันดับแรกเลยคือกดเข้าไปที่ Screen Mirroring ก่อนนะฮะ เอารหัสมันก่อนนะครับ เราก็จะเจอว่า อุปกรณ์ Smart TV ทีวีนะฮะ 1BF อะไรเนี่ยครับ ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะว่ารหัสเครื่องแต่ละรุ่นอาจจะไม่เหมือนกัน ก็มือถือที่เป็น Android นะครับ ปัดขึ้นมาเลยนะครับ เข้าไปที่ฟังก์ชัน Smart View อย่างนี้นะครับ ของ Samsung นะฮะ อาจจะใช้คำว่า Screen Mirroring ก็ได้ครับ หรือเป็นแบรนด์อื่นอาจจะใช้คำว่าแชร์หน้าจอ อันนี้เป็นปุ่มทางลัดนะฮะ หรือบางเครื่องอาจจะเข้าไปที่ตั้งค่านะครับผมจะลองเชื่อมต่อนะฮะ กด Smart View เข้าไปปุ๊บ เพื่อค้นหาตัว Smart TV ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มันกำลังจับคู่สัญญาณนะฮะ นี่ครับ ก็จะเจอแล้วฮะ 1B 1F นะฮะ ก็จะเจอแล้วครับ กดปุ๊บ แล้วก็กดเริ่มต้น ทีวีมันจะถามว่าต้องการเชื่อมต่อไหมก็กดโอเคครั้งหนึ่งนะครับ กดที่รีโมทนะฮะ โอเคไปครั้งหนึ่ง แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะส่งสัญญาณไป ทีวีไม่จำเป็นต้องต่ออินเทอร์เน็ตอะไรนะครับ โดยมันจะใช้สัญญาณจากตัวมือถือเป็นตัวส่งแทนนะครับ นี่ฮะ เราก็จะเห็นว่าภาพเป็นภาพเดียวกันแล้ว ลูกค้าจะดูภาพ จะดูรูปดูอะไรเงี้ย ก็เปิดจากนี้ได้เลยนะครับ นะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ สมมติว่าถ้าจะดู YouTube นะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวนะฮะ แอปผมเยอะหน่อยนะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะ เจอแล้ว แอปผมเยอะเหลือเกินเครื่องผม อ่ะ ลองเข้า YouTube นะครับ เราพิมพ์ดูตัวไหนก็ได้ครับ สมมติเราจะฟังเพลงนะฮะ เราก็ลองเปิดดูนะครับ นี่ครับ เปิดเข้าไปนะฮะ นี่ครับ พอเราคว่ำหน้าจอมันก็จะคว่ำด้วยนะครับนี่ฮะ ก็จะเห็นว่าเป็นภาพเดียวกันเลยครับก็เอาวิธีง่ายๆครับสำหรับวันนี้นะฮะที่ลูกค้าที่ใช้มือถือที่เป็น Android ครับวิธีเชื่อมต่อง่ายๆครับก็ทำตามที่คลิปที่ผมบอกนะครับ บางคนอาจจะถามว่าถ้าเกิดว่าใช้ของ Oppo Huawei อ่ะมันจะเข้าไปที่ดูตั้งค่าเขาแล้วเข้าไปที่สะท้อนหน้าจอ คำสั่งของมือถืออ่ะอาจจะไม่เหมือนกันแต่ระบบการทำงานจะคล้ายๆกันครับก็ประมาณนี้ฮะ เนี่ย ฮะ แต่ถ้าเรากดออกหน้าจอก็จะออกตามครับนี่ครับประมาณนี้แค่จะแชร์รูปอะไรเงี้ยได้อยู่แล้วครับอย่างนี้ครับ นี่ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ